วันนี้จะพามากินเป็ดปักกิ่งย่างเกลือนะครับ เป็นเป็ดที่ลูกค้าสั่งเอาไว้แล้วไม่มารับนั่นเองนะครับผมเราก็ต้องเอามากินเองนะครับ ดูความกรอบความเหลืองนะครับ อันนี้เรามาอุ่นเพิ่มนะครับผมมาอุ่นหม้ออบลมร้อนนะครับ ก็จะ ทำให้กรอบมากยิ่งขึ้นนะครับนะฮะ ดูขาของเป็ดนะครับนะ ดูขาของเป็ดนะครับ นะ เก็บไว้หลายวันแล้วมาอุ่นก็ยังนุ่มนะครับผมขนาดนี้เขาสั่งไว้ตั้งแต่ ยังไม่มืดดีนะฮะยังช่วงบ่ายๆอยู่เลยแต่เขาไม่มาเอาเป็ดนะครับผมแล้วก็รอเขาอยู่เขาก็ยังไม่มานะครับปรากฏว่าไม่มานะครับโทร ไม่มาก็เลยอ้าวนะเอามากินเองแทนมื้อเย็นกันแล้วกันนะครับนะมันนุ่มมากจริงๆครับผมดูความนุ่มนะครับดูความกรอบดูความนุ่มของเป็ดปักกิ่งย่างเกลือของเรานะครับใครอยากจะกินเป็ดปักกิ่งย่างเกลือก็ขอเชิญเลยนะครับผมบางใบไม้นะครับลงสะพานศาลหลักเมืองมาประมาณ900 เมตรนะครับนะฮะอยู่ขวามือหน้าตลาดบางใบไม้พัฒนานะฮะดูนะครับ ขา นุ่มมากนะครับผมพอกัดปุ๊บมันหลุดเลยไม่ต้องมานั่งฉีกไม่ต้องมาแบบดึงโอ้โห อันนี้เราย่างให้นุ่ม นะครับนุ่มแล้วก็กรอบกรอบนอกนุ่มในนะครับกินสังเกตเวลากัดมันจะหลุดออกมาง่ายมากเลยนะครับบางคนบอกว่าเอาเป็ดไปต้มแล้วมาย่างหรือเปล่านะครับไม่ครับเราย่างเป็ดสดๆกันเลยทีเดียวนะครับเป็ดสดๆกรอบๆนุ่มๆนะฮะ หนังมีรสชาติอร่อยนะครับกลมกล่อมแล้วก็เนื้อข้างในมีรสชาติเหมือนกันนะครับบางคนกินเป็ดย่างเกลือก็จะอร่อยเฉพาะหนังแล้วก็เนื้อก็เอาไปประกอบอาหารอย่างอื่นในผัดพริกไทยดำบ้างไปหลายๆอย่างบ้างนะครับแต่นี่รสชาติเนื้ออร่อยหนังอร่อยเข้าเนื้อเข้าหนังนะครับดีเลยทีเดียวฝากไว้ด้วยนะครับปีใหม่นี้นะครับผมช่วงเทศกาลปีใหม่ใครอยากจะกินเป็ดปักกิ่งย่างเกลือโทรจองก่อนนะครับ 0837545320 0837545320 วันอังคารนี้นะครับเราจะไปขายที่ บ้านนาสาร นะฮะวันอังคารที่30ไปขายที่บ้านนาสารส่วนวันอาทิตย์ที่31นะครับเป็นวันส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เราขายอยู่ที่อำเภอเวียงสะบ้านซ่องหน้าร้านถุงเงินเยื้องๆกับปั๊มปตท.ในตลาดนั่นเองนะครับ ใครที่วางแผนเอาไว้ว่าอยากจะหาอะไรมากินกับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเพื่อนฝูงมิตรสหายนะครับอีกหนึ่งทางเลือกครับเป็ดปักกิ่งย่างเกลือกรอบๆนั่งกินวงด้วยกันนะครับสังสรรค์เฮฮาในช่วงเทศกาลปีใหม่ นะครับ เข้ากันดีเลยทีเดียวฝากไว้ด้วยเป็ดปักกิ่งย่างเกลือ เอากินกันต่อ กวบอยากให้ฟังเสียงจริง ๆ เลยครับผม อยากให้ฟังเสียงมากๆเลย มันกวบแก๊บมากนะครับ แล้วก็เนื้อนุ่มๆนะครับนะฮะโอเคครับวันนี้ไปก่อนนะครับ ขอให้ ทุกๆคนที่รับชมคลิปนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ ก็ขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงคิดสิ่งใดสมดังใจปรารถนาทุกประการคิดเงินให้ได้เงินคิดทองให้ได้ทองนะครับ ประสบปัญหาต่างๆ ก็ขอให้คลี่คลายเป็นทางที่ดี เจอกันที่ร้านเฮงเฮงเป็ดย่างเกลือ ใกล้สาขาไหนไปใช้บริการกันได้ที่นั่นครับ สวัสดีครับ